ค่อยจะเว่าให้นางฟังเด้อ
อีนางนางงามเหลือหลาย
นางนางงามเหลือหลาย
งามอย่างนางฟ้านางแสวง นางสวรรค์
โอ้เรื่องสวรรค์
ลาวเขาเรียกแสวง
โอ้ นางนางงามเหมือนนางฟ้านางแสวง
วันนี้งามว่างบอ
วันนี้นางว่างบอ
ไม่มีวัดที่ไหนส่งกระเบื้องเหรอ โอ้โถ
ไม่ใช่นางฟ้าส่งกระเบื้อง
เหรอ
นางฟ้ามาเดินดิน
เหรอ
เคยเห็นไหม
นางฟ้าเดินดินแท้ๆเลย
นางฟ้าเดินดินแท้ๆเลยนางเนี่ย
อีนางตัดสินใจเถอะ
นางตัดสินใจเถอะ
อีนางก็รู้ว่าค่อยมีอะไรกับอีนาง
ยังไม่มี
กล่าวว่าอีนางก็รู้ว่าจิตใจค่อยนึกยังไงกับอีนาง
ก็รู้ว่าจิตใจคอยน่ะ
เอ้ยลูกใครร้องลิเก
ไม่ใช่ลิเกลิเกเราสาววัยรุ่น
สาววัยรุ่นเหี้ยอะไรขวดนมเดินไม่เลี่ยงไม่พ้นเลย อีนางเอ้ย
นางเอ้ย
อีนางตัดสินใจซะ
นางตัดสินใจเถอะเด้อ
นั่นก็ค่อยซะ แต่งงานก็ค่อย
นั่นเนี่ยนะ
นั่นเนี่ยแต่งงาน
รวมเรือนก็ค่อยเถอะเด้อ
นั่นก็ค่อย
นั่นก็ค่อยเถอะเด้ออีนางเด้อแต่งงานกันอะ
ค่อยจะค่อยๆนั่น เอาอะไรเล่า
อะไรข้างในล่ะค่อยๆน่ะ
ถ้าแต่งงานกันค่อยๆทำมาหากินกัน
โอ้ อีนางรวมเรือนแต่งงานกันค่อยเถอะเด้อเรานั่งกันเด้อ
ค่อยจะค่อยๆนั่น ค่อยจะมาเจ้าเฮ็ดอย่าง
ฮะ
ทำงานเฮ็ดเนี่ยทำ
โอ้อีนางไม่ต้องห่วงเลย คอยจะบอกให้อีนางเฮ็ดหยังเลย
ค่อยจะเฮ็ดคนเดียว
ฮะ
ทำคนเดียว
อ๋อ อีนางไม่ต้องเฮ็ดหยังเลยคอยจะเฮ็ดคนเดียวเลยอีนางเด้อ
เพราะค่อยเป็นคนเฮ็ดเก่ง
อุ้ยไม่เป็น
ไม่เป็นเลยล่ะ
เฮ็ดเนี่ยทำงานคนเดียวเก่ง มึงไม่มีลูกมีเมียจะทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงพวกเลี้ยงหมู่เนี่ย
อย่างนั้นเหรอ
ลิเกเนี่ยก็ใส่ได้มึงเนี่ยถึงได้เป็นลิเกกันเนี่ย
ต้องเฮ็ดหยังเลยคอย
งานเป็นเหี้ยกันหมดแล้ว
โอ้ยพูดจานั่นแลบลิ้นเลยนะไม่เอา ไม่ต้องเฮ็ดอย่างเด้ออีนางอย่าเฮ็ดเลยคอยเฮ็ดคนเดียวเลย อีนาง
เอาไอ้คอยจะไปไหน
เดี๋ยวก่อนเด้อ
แล้วพาเสียเวลาด้วย
แล้วตั้งนานก็ไม่ให้
ทำไม
เกจะเข้าเรื่องเรียกให้พาเรื่องขัดหมด แล้วเจ้าภาพกันไง
เขาไม่ได้ยินคอย
อีนางไม่ต้องเฮ็ดอย่างคอยเฮ็ดคนเดียวคอยเฮ็ดเก่งเฮ็ดแต่กับเว้นอย่างคืนเลยอีนางเด้อ
อีนางอยู่บ้านเฉย
อีนางอยู่เรื่องเฉยๆเด้อ
ๆตื่นเช้า
พอตื่นเช้า
ก็หุงข้าวให้คอยกิน
นั่งก็หุงข้าวให้คอยกินเด้อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งเด้ออีนางเด้อ
อีนางต้องจูงควายไปเลี้ยง จูงควาย ควายเนี่ยเขาเรียกควาย
พอหุงข้าวแล้วอีนางก็ต้องเฮ็ดหยังเลยอีนางก็ต้องค่อยไปเลี้ยง
พอได้เวลา
พอได้เวลา
ก็จงค่อยลงน้ำ ถวายลงน้ำ
อ๋อพอได้เวลาตะเวนต้องหัวอีนางก็ต้องค่อยลงน้ำเด้อ
อีนางจะไปนั่งดูคอยเฉยๆเด้อ
อีนางจะไปเบิ่งมันเฉยๆไม่ได้เด้อ
ทำไมอ่ะ
อีนางต้องลงไปขัดคอยด้วย ลงไปถูควายด้วยมันเปื้อนโคลน
จะไปเบิ่งมันเฉยๆเด้ออีนางควายมันเปื้อนอีนางต้องลงไปขัดมันด้วยเด้อ
ขัดคอยด้วย
อีนางต้องลงไปขัดโคลนด้วยเด้อ
ขัดแต่หลังคอยเด้อ
อีนางต้องขัดแต่หลังมันเด้อ
อย่าไปขัดหัวควาย อย่าไปขัดหัวควาย
ถ้าไปขัดหัวมันเด้อเดี๋ยวมันแหวงเอา
เพราะควายเนี่ยควายมันมีเงี้ยง
เดี๋ยวมันแหวงเอามันมีเขา
เอ้ยเราเรียกเงี้ยง
เขาว่าแน่
มันแทงมันมีเงี้ยงเด้ออีนางเด้อ
แต่เสียใจเหลือเกิน
โอ้เสียใจเหลือเกินอีนางเด้อเสียใจ
ค่อยมีแต่ควายดำ ค่อยมีแต่ควายดำ
โอ้โอ้ อีนางเอ้ยเสียใจด้วยเด้อที่เลี้ยงไว้นะค่อยดำๆทั้งนั้นเลย
ควายเพีย
เลย
ควายขาวว่ามีสักตัว
ไอ้เลยไม่ต้องสอนกูแล้วสอนกูควายเต็มทุ่งหมดเลย
เอาสิ
นี่